สวัสดีครับรายการคนสไตล์ทีวีมาเล่นอะไรแพงๆวะเนี่ย โอ้ยแหละ
พอเลยผมอยากขัง
เปิดไปไปล็อกเลย
โอ้ วันนี้อยู่กับเจม
แม่งฟิกฟอยก็ได้วะ
ถึงแรกต่อเลย
อยู่กับคุณอยู่กับ โชกุนอยู่กับ
ไม่ขังตัวเองเลย
เนี่ย
ปอฮะ
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยทุบได้ป่ะเนี่ยอันเนี้ย
สวัสดี อย่าทุบ
เป็นไงวะ เฮ้ย
ทุบแล้ว อานุ่นจะตาย
อยู่ด้านล่างบ้างสิ
ทำไมด้านล่างมันเต็มไปด้วย ทีเอ็น
เย้เราโดนขัง
ที
โคตรโรคจิตเลยมึงเนี่ย
รู้สึกว่าวันนี้พี่แมงปอเป็นไรมากไหม
จะแตก มันไม่เคยปกติละ
แต่ปอขึ้นไม่ได้เดี๋ยวปอคนเดียวเลย
ใครมันก็กดซ่อมกูก่อนยังวะ กูจะจด
อะ
โอ้
อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ทีเดียวถึงไปล็อก
โอ้โห เฮ้ยกูขึ้นไปไม่ได้
ก็เจาะ
เอาเขา
อะไร
เขาแก้บั๊กเรื่องรถไฟไม่รถรถไฟไม่มีรางแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งกู
เฮ้ยรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยซ่อมซ่อมดิซ่อมดิเออ
โอ้โห
โอ้
เออ
โอ้โห
เฮ้ยส่งเราไปเป็นหนูทดลองส่งเราไปเป็นหนูทดลอง
พี่ตูนทำไรโอ้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ่อมเป็นล็อกก่อนตะกี้แม่งเป็นรู ไอ้สัสกูแตก
วันนี้ยังไม่ได้มาโชว์เลยฮะมาโชว์ความความเกรียนนะ
อ่า
โอ้
รู้ตัวไหมว่าผมอัดอยู่อะ
เออ
แล้วก็ตาย
ไม่รู้สักที
หัวห้อง
แล้วอัดอยู่ตอนเนี้ยแล้วมันก็แหลกด้วย
เออ
ใครใช้มึงอัดอ่ะ
เฮ้ยต้องทำให้มันแหลกกว่าเดิม
โอ้ยมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
โอ้โหบิว
เอาละ
ไม่แล้วกูขึ้น
วาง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 
ขึ้นไปไม่ได้ครับขึ้นไปไม่ได้
วาง วางให้หมดวางวางกูต้องทำให้มัน
เออ
โอ้โห
แหลกกว่าเดิม
ความเยอะก่อนไหมอะ
ปิว ปิวอีกแล้ว
ทำให้มันแหลกขึ้น
เออ
เออแรมค้างขึ้นมา
รีแรมค้างเออยิ้มเลย
โอ้ยออกจากที่นี่ก็ดีนะ
อย่ารีแรมมันค้างเล่น
เดี๋ยวออกจากที่นี่ก็ดีพี่แมงปอยังไม่หยุดอีกเหรอ
ขอเอามันออกก่อนให้มันระเบิดดิ
อันนี้ก็เล่นอย่างเลย ยังไม่มีอะไรมากอะมาถ่ายแค่
นาคา
อยากให้รีแรมแม่งเป็น snapshot มากเลย
นี้ฮะโอเคฮะบายจุกตัดเจ็บ
อืม พอเลย